พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์ครับ พาซาปัวจากอิหร่านพบกับมูฮัมหมัดชาฮิดีจากมาเลเซีย
ไทยสามยกมวยรอบโกลบอลเฮาส์โอ้ยดีใจครับมาเลเซียสนับสนุนกีฬามวยไทยแล้วตอนนี้ ลักของมวยไทยครับมีปีกองมีไหว้ครูใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว ดึงมาแม่โชคมีชัยนะครับ มีตู่นายกเอท่าสักอ้าวปลาย
เอาเอาโอ้ย เป็นปลายปลายหมัดนะครับ แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับมูฮัมหมัดชาฮิดี
เมื่อสักครู่ไม่ใช่เสียงระฆังนะครับเสียงเก้าอี้หล่นครับตกใจครับ เดินชนแล้วครับโอ้ยถีบยอดหน้าครับบาทาลูกพักเจอหมัด
โอ้โห โอ้โหกดเข้าไปเต็มๆ
แล้วตัวใหญ่มากนะ
ขันครับ โอ้โหรัวหมัดเป็นการใหญ่เลยครับ
อ้าวครับดูครับโอ้ต้องมีอะไรนำไปก่อนครับมูฮัมหมัดโอ้ย แม่ยุ่งเลยครับนี่ครับโดนพายุกำปั้นแล้วครับ โอ้โหแล้วดูมาแบบรัวๆด้วยนะครับ แม่จะแข้งก็ต้องแข้งครับโอ้โหไปแลกหมัดนี่ยุ่งเลยครับเรียบร้อยครับกรรมการต้องขวางเลยครับโอ้ไม่ไหวครับ โอ้โห
มายังกับพายุเลยครับหมัดของมาซาปัวนะครับ
โอ้แกสะใจครับ แม่ไม่ยั้งเลยนะครับ อย่างว่าครับแม่ไปแลกกำปั้นครับแม่
แต่แต่ ชมภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับประสานแข้งกันไปก่อนแล้วก็โอ้โหฮุกขวามาก่อนนะครับนั่งสุดนะครับ
อุ้ยนี่ครับโอ้ เจอขวาเข้าไปเต็มๆครับพอสุดแล้วหลังจากนั้นเหมือนจะได้ใจครับ เตะล่างเตะให้พะวงก่อนครับแล้วก็ดูครับกรรมการเห็นอาการแล้วขวางเลยครับ ไม่ไหวเต็มเต็มกรามครับคุณมนุษย์ครับโดนแต่ละเม็ด
ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ นำไปก่อนนะครับหมัดขวาครับไปก่อนแล้วตอนนี้หันข้างแล้วนะครับมูฮัมหมัดชาฮิดี แล้วก็ ขวาสุดท้ายครับโดนไปเต็มๆกรรมการ
อือนี่ครับตบซ้ายจิ้มขวาน่ากลัวนะครับทักษะการใช้หมัดของนักมวยจากอิหร่าน พาชาปัว โอ้โหทิมขวาเข้าไปครับ ถีบครับบาทาลูกพัก ตบซ้ายหนึ่งสองครับมา เล่นงานเอาใบหน้าเลือดกำเดาทะลักเลยครับโอ้โหดูครับ
ชมภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับประสานแข้งกันไปก่อนแล้วก็โอ้โหฮุกขวามาก่อนนะครับนั่งสุดนะครับ
อุ้ยนี่ครับโอ้ เจอขวาเข้าไปเต็มๆครับพอสุดแล้วหลังจากนั้นเหมือนจะได้ใจครับ เตะล่างเตะให้พะวงก่อนครับแล้วก็ดูครับกรรมการเห็นอาการแล้วขวางเลยครับ ไม่ไหวเต็มเต็มกรามครับคุณมนุษย์ครับโดนแต่ละเม็ด
ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ นำไปก่อนนะครับหมัดขวาครับไปก่อนแล้วตอนนี้หันข้างแล้วนะครับมูฮัมหมัดชาฮิดี แล้วก็ ขวาสุดท้ายครับโดนไปเต็มๆกรรมการ
Of the Global House eight-man tournament from the red corner, Iran, Pasapur.